Presented by หมูกระทะชาวร็อค สิบ อันดับ เรื่องราวของยุทธการที่คูส สงครามยานเกราะที่ใหญ่ที่สุด ภายหลังความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของกองทัพเยอรมันที่สตาลินกราดในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กองทัพเยอรมันต้องเผชิญกับคลื่นการโจมตีที่โหมบุกกระหน่ำใส่แนวรบเยอรมันในทุกๆแนวรบ ซึ่งทำการรุกเข้ามาแบบที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น ทว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หัวหน้าพรรคนาซี ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเยอรมัน ยังคงไม่ล้มเลิกความพยายามในการทำสงครามกับสหภาพโซเวียต ซึ่งความต้องการของท่านผู้นำคือการนำพาชนชาติอารยันเข้าไปครอบครองและจับจองผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลของสหภาพโซเวียต กระทั่งในวันที่ สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ฮิตเลอร์ได้ออกคำสั่งหมายเลข หก ให้ปฏิบัติการโจมตีเมืองคูส โดยให้กลุ่มกองทัพใต้และกลุ่มกองทัพกลาง เข้าทำการรุกในครั้งนี้ และหากแผนการรบครั้งนี้สำเร็จ เยอรมันจะสามารถทำลายแนวรบโวโรเนส และแนวรบกลางลงได้ และนั่นก็จะเป็นการเปิดเส้นทางสู่กรุงมอสโก ให้แก่กองทัพเยอรมันอีกครั้ง ซึ่งยุทธการที่คูสถือเป็นศึกสงครามที่ทั้งสหภาพโซเวียตและเยอรมัน จะต้องทุ่มกองกำลังเต็มความสามารถเพื่อกำชัยในศึกครั้งนี้ และนี่คือ สิบ อันดับ เรื่องราวของยุทธการที่คูส สงครามยานเกราะที่ใหญ่ที่สุดครับ อันดับ สิบ รถถังของเยอรมัน เยอรมันได้ตั้งชื่อยุทธการในครั้งนี้ว่า ปฏิบัติการซีทาเดเลอร์ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า ปฏิบัติการซิทาเดล ซึ่งในระหว่างปฏิบัติการกองทัพเยอรมันได้ระดมสรรพกำลัง รวมไปถึงรถถังรุ่นใหม่ และรถถังที่มีชื่อเสียงในการรบ เข้าสู่ยุทธการในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก รถถังที่เยอรมันใช้ในปฏิบัติการซิทาเดล ประกอบไปด้วย รถถังพันซ่าคัมฟาเกนฟืนพันท่า หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ รถถังแพนเซอร์ ห้า หรือรถถังแพนเทอร์ รถถังขนาดกลางที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง และรถถังพันซ่ายีก้าทีก้า หรือที่เราเรียกกันว่า รถถังเอเลฟันต์ รถถังพิฆาตหนักแบบเฟอร์ดินานด์ ทว่าระหว่างการรบในสมรภูมิ รถถังทั้งสองแบบนี้กลับไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไร และไม่ได้สร้างความได้เปรียบให้แก่เยอรมันในสนามรบแต่อย่างใด นั่นเป็นเพราะทหารโซเวียตสามารถใช้ยุทธวิธีในการทำลายรถถังทั้งสองแบบนี้ได้ โดยที่พวกเขาจะเลือกโจมตีในจุดที่เกราะบางที่สุด อย่างไรก็ตาม เยอรมันยังคงลำเลียงรถถังเพิ่มเติม นั่นคือรถถังพันซ่าคัมฟาเกนเซ็กซ์ทีกาหรือที่รู้จักกันดีในชื่อของรถถังไทเกอร์หนึ่ง รถถังหนักที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งในเรื่องของเกราะและการยิงต่อต้านรถถังและเครื่องบิน ซึ่งเป็นรถถังที่มีชื่อเสียง และเป็นที่น่าเกรงขามต่อศัตรู เป็นอย่างมาก อันดับ เก้า เป้าหมายหลักในการยึดเมืองคูส กองทัพเยอรมันมีเป้าหมายหลักที่จะยึดเมืองคูสเอาไว้ให้ได้ และหากดูจากแผนที่แล้ว เราจะเห็นได้ว่าแนวการรบในยุทธการที่คูสทั้งหมด แนวรบของสหภาพโซเวียตจะยื่นเข้าไปในแนวรบของเยอรมัน ดังนั้นทิศทางการบุกของเยอรมันจะบุกลงมาจากทางเหนือ และบุกขึ้นไปจากทางใต้ โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะรุกคืบไปยังเมืองคูสที่อยู่ตรงจุดศูนย์กลางของแนวรบทั้งหมด หากกองทัพเยอรมันสามารถทำแผนการนี้ได้สำเร็จ จะส่งผลให้กองทัพสหภาพโซเวียตที่ประจำการอยู่ที่เมืองคูสทั้งหมดถูกตัดขาดออกไป ก่อนที่จะถูกล้อมและบดขยี้ในที่สุด ซึ่งการรบในครั้งนี้ทั้งฝ่ายเยอรมันและสหภาพโซเวียตต่างระดมสรรพกำลังทางทหารเข้ามา เพื่อร่วมเข้าสู้รบ ซึ่งจำนวนทหารรวมกันทั้งสองฝ่ายมีจำนวนมากถึง สามล้านห้าแสนสองหมื่น นาย ซึ่งมีจำนวนใกล้เคียงกับจำนวนทหารฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งหมด ในการรบเพื่อปลดปล่อยยุโรปจากการยึดครองของฝ่ายเยอรมัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ อันดับ แปด ความมั่นใจของฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์และเหล่าแม่ทัพของเขาต่างมั่นใจในชัยชนะต่อศึกครั้งนี้มาก และพวกเขาก็คาดหวังว่าด้วยความพ่ายแพ้อย่างหนักในยุทธการที่คูสจะสามารถบีบให้ทางสหภาพโซเวียตหันมาเจรจาสันติภาพได้ อีกทั้งฮิตเลอร์ยังเชื่อว่าความสัมพันธ์ของสหภาพโซเวียตกับฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะมีความจริงใจต่อกันสำหรับการร่วมแรงร่วมใจในการทำสงคราม ฮิตเลอร์มีความมั่นใจในสุดยอดอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เขามีทั้งรถถังแพนเทอร์และยานเกราะหนักพิฆาตรถถังอย่างเอเลฟันต์รวมไปถึงพลานุภาพขั้นสูงของรถถังไทเกอร์ที่มีชื่อเสียงในการยิงทำลายรถถังข้าศึกจากระยะ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังมีเกราะที่หนาซึ่งยากแก่การทำลาย นอกจากนี้ฮิตเลอร์ยังมีความเชื่อมั่นในความสามารถของกองกำลัง เอส เอส หน่วยทหารที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากหน่วยองครักษ์ประจำตัวของฮิตเลอร์ซึ่งเป็นหน่วยทหารที่ได้ชื่อว่ามีวินัยสูงและมีประสิทธิภาพในการรบสูงสุดหน่วยหนึ่งของกองทัพเยอรมันซึ่งฮิตเลอร์เชื่อว่ากองกำลัง เอส เอส จะมีศักยภาพมากพอที่จะสร้างความปราชัยให้แก่ฝ่ายสหภาพโซเวียตได้โดยกองพลยานเกราะที่หนึ่งที่สองและที่สามแห่ง เอส เอส อันเป็นสุดยอดหน่วยรบที่ฮิตเลอร์ไว้วางใจที่สุดก็ได้ถูกระดมเข้ามาร่วมในยุทธการที่คูสด้วยเช่นกัน อันดับเจ็ด สงครามทางอากาศวันเดียวที่มีราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ นอกจากยุทธการที่คูสจะเป็นสมรภูมิของสงครามยานเกราะที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วยังเป็นสมรภูมิของสงครามทางอากาศวันเดียวที่มีราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งเครื่องบินเยอรมันรุ่นต่างๆได้ถูกระดมเข้าสู่สมรภูมิทางตะวันออกโดยกองทัพเยอรมันวางแผนที่จะใช้ยุทธวิธีการรบในรูปแบบบลิสคลีกหรือสงครามแบบสายฟ้าแลบ ตั้งแต่ช่วงเริ่มสงครามกองกำลังทางอากาศเยอรมันถือเป็นปัจจัยสำคัญที่นำชัยชนะมาสู่ฝ่ายเยอรมันเรื่อยมาทว่าในขณะเดียวกันทางฝ่ายโซเวียตเองก็ได้เปลี่ยนโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆไปเป็นสายการผลิตยุทโธปกรณ์เพื่อใช้ในการสงครามซึ่งตัวสงครามนี้เองที่เป็นตัวเร่งให้พลังอุตสาหกรรมสงครามของโซเวียตถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ โซเวียตได้มีการระดมวิศวกรและนักออกแบบให้มาคิดค้นและวิจัยอากาศยานรุ่นใหม่เพื่อใช้ในการรบและนั่นจึงทำให้เครื่องบินรบของโซเวียตนอกจากจะมีจำนวนที่มากกว่าเยอรมันแล้วประสิทธิภาพยังเทียบชั้นได้กับเครื่องบินรบของเยอรมันบางรุ่นรวมไปถึงการพัฒนาอาวุธแบบใหม่ที่สามารถใช้โจมตีรถถังจากอากาศที่มีชื่อว่า พี ที เอ บี ซึ่งเป็นหัวรบชนิดบรรจุดินโพรงที่สามารถเจาะเกราะรถถังบริเวณส่วนด้านบนของป้อมปืนอันเป็นส่วนที่เกราะบางที่สุด อันดับ หก การตั้งรับของสหภาพโซเวียต พลเรือนโซเวียตจำนวนกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนถูกเกณฑ์ให้เข้าร่วมกองทัพเพื่อเป็นคนงานในการสร้างแนวตั้งรับให้กับกองทัพโซเวียตซึ่งพวกเขาได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการขุดสนามเพลาะแนวตั้งรับในการทำสงครามที่มีการขุดหลุมเป็นแนวยาวหลายแนวสลับซับซ้อนกันไป สนามเพลาะของฝ่ายโซเวียตมีความยาวกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และมีจำนวนหลายแนว อีกทั้งยังได้มีการสร้างบังเกอร์ไว้สำหรับจัดวางปืนต่อสู้รถถัง ปืนใหญ่ รวมไปถึงอาวุธหนักชนิดต่างๆ อีกทั้งพลเรือนโซเวียตเหล่านี้ยังได้ช่วยกันสร้างผ้าพรางขนาดใหญ่ ที่ได้มีการย้อมสีเลียนแบบสีของสภาพแวดล้อมในพื้นที่ เพื่อให้ดูกลมกลืนเมื่อถูกมองจากทางอากาศ แนวรับที่ถูกสร้างขึ้นจากแรงงานของพลเรือนโซเวียตถือเป็นตัวช่วยที่ดีในการต่อต้านกองทัพเยอรมันไม่ให้สามารถรุกฝ่าเข้าไปได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้กำลังทางอากาศโซเวียตรวมไปถึงฐานปืนใหญ่ต่างๆ สามารถยิงถล่มใส่และสกัดการรุกของทหารเยอรมันได้เป็นอย่างดี อีกทั้งทางฝ่ายโซเวียตยังมีแผนในการแจกจ่ายอาวุธปืนให้กับพลเรือนที่เป็นผู้ชายเพื่อเป็นกำลังเสริมให้กองกำลังทหารในแนวหน้า อันดับ ห้า ยุทธการที่โปรโฮลอฟกา ยุทธการที่โปรโฮลอฟกาเป็นการสู้รบทางตอนใต้ของเมืองคูสและถือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธการที่คูสซึ่งได้เกิดขึ้นเมื่อกองทัพรถถังกาดที่ห้าของกองทัพโซเวียตได้เข้าโจมตีกองพลยานเกราะที่สองแห่ง เอส เอส ของกองทัพเยอรมันซึ่งถือเป็นหนึ่งในสงครามยานเกราะที่มีขนาดใหญ่ การรุกของเยอรมันได้เกิดความล่าช้าหลายครั้งเนื่องจากความลังเลในการเพิ่มเติมกองกำลังรวมไปถึงการได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆนั่นจึงทำให้ทางโซเวียตได้ใช้ความล่าช้านี้ในการเตรียมความพร้อมสำหรับการสร้างแนวป้องกันตามเส้นทางของแผนการรุกรานที่เยอรมันได้กำหนดไว้ ภายหลังสัปดาห์ของการสู้รบโซเวียตได้เปิดฉากโจมตีโต้กลับด้วยปฏิบัติการคูตูซอฟซึ่งถือเป็นปฏิบัติการขนาดใหญ่หนึ่งในสองของโซเวียตที่ได้ส่งผลให้มีการปะทะกันของยานเกราะขนาดใหญ่ก่อนที่กองทัพรถถังกาดที่ห้าของโซเวียตจะประสบความสำเร็จในการป้องกันกองทัพเยอรมันจากการเข้ายึดครองโปรโฮลอฟกาก่อนที่เยอรมันจะตัดสินใจเริ่มโยกย้ายกำลังพลของกองทัพ อันดับสี่ การถอนกำลังของเยอรมัน ในยุทธการที่คูสแม้ว่าทางโซเวียตจะสูญเสียชีวิตของทหารมากกว่าฝ่ายเยอรมันแต่ถึงกระนั้นฝ่ายโซเวียตก็ดูจะมีชัยจากการรบในยุทธการที่คูสโดยทางกองทัพโซเวียตจะมีกำลังเสริมที่ถูกส่งมาอย่างต่อเนื่องและสามารถทดแทนกองกำลังที่เสียไปได้อย่างทันท่วงทีในขณะที่กองทัพเยอรมันจะต้องรอเพียงอย่างเดียวหรือในบางสถานการณ์ก็ไม่มีกำลังเสริมใดๆถูกส่งเข้ามาที่แนวหน้าได้ทันเวลานั่นเป็นเพราะแผ่นดินอันกว้างใหญ่ในพื้นที่ของสหภาพโซเวียต เมื่อการรบดำเนินไปจนถึงจุดจุดหนึ่ง แม้ว่ากองทัพเยอรมันจะสามารถทำการรุกฝ่าแนวรับของกองทัพโซเวียตเข้าไปได้ แต่พวกเขาก็สูญเสียอย่างหนัก จนเกินกว่าจะทำการรุกใดๆต่อไปได้อีก ซึ่งตรงกันข้ามกับทางโซเวียตที่สามารถเสริมกำลังเข้ามาได้เรื่อยๆ ก่อนที่นายพลวอลเทอร์โมเดล นายพลผู้มีฉายาว่ามือปืนของฮิตเลอร์ ผู้ซึ่งมีผลงานในการแก้ไขสถานการณ์คับขันต่างๆของเยอรมัน ให้สามารถพลิกกลับมาได้เปรียบเสมอ เขาดูเหมือนจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ฮิตเลอร์ยอมรับฟัง ซึ่งเขาได้เอ่ยปากขอร้องฮิตเลอร์ให้อนุญาตเพื่อถอนกำลัง ออกจากแนวรบที่คูส ก่อนที่สนามรบแห่งนี้จะกลายเป็นหายนะของกองทัพเยอรมัน เฉกเช่นการรบที่สตาลินกราด อันดับสาม พลพรรคโซเวียต แม้ว่าฝ่ายเยอรมันจะล่าถอยกลับไปยังแนวรบของตนเองแล้วก็ตาม ทว่ากองทัพเยอรมันก็ยังคงถูกคุกคามและซุ่มโจมตี โดยพลพรรคโซเวียต ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มเคลื่อนไหวในการต่อต้านเยอรมันและฝ่ายอักษะในพื้นที่ของสหภาพโซเวียต และในดินแดนยึดครองโซเวียตในโปแลนด์ โดยจะทำการปฏิบัติภารกิจการลาดตระเวนระยะไกลในแนวหลังของศัตรูจากดินแดนโซเวียตที่ถูกยึดครอง ซึ่งได้ใช้ยุทธวิธีการสู้รบในรูปแบบสงครามกองโจร พลพรรคโซเวียตได้ทำการดักซุ่มโจมตีและสังหารทหารเยอรมันที่อ่อนล้าจากการสู้รบ ซึ่งได้ส่งผลให้กองทัพเยอรมันต้องสูญเสียกำลังพล รวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากให้กับบรรดาพลพรรคโซเวียต อีกทั้งพลพรรคโซเวียตยังได้ทำลายสะพานข้ามแม่น้ำและเข้าขัดขวางตามเส้นทางสำคัญที่ทางกองทัพเยอรมันต้องใช้ในการล่าถอย นอกจากนี้พลพรรคโซเวียตยังได้ให้การช่วยเหลือนักบินโซเวียตที่ถูกยิงตกและได้กระโดดร่มลงมาซ่อนตัวอยู่ในเขตพื้นที่ยึดครองของเยอรมัน นั่นจึงนับได้ว่าพลพรรคโซเวียตพวกเขานั้นคือฝันร้ายในฝันร้ายที่ซุ่มรอทหารเยอรมันอยู่หลังแนวรบ อันดับสอง การหาข่าวของโซเวียต อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ได้ทำให้กองทัพโซเวียตมีชัยชนะเหนือกองทัพเยอรมันได้อย่างเด็ดขาด นั่นก็คือการหาข่าวจากสายลับของกองทัพโซเวียตที่ได้แทรกซึมอยู่ในกองทัพเยอรมัน ซึ่งการประสานงานหาข่าวของสายลับสหภาพโซเวียตทุกนายที่ได้ปฏิบัติการอยู่ในกองทัพเยอรมัน จะมีการปลอมตัวอยู่ในคราบของทหารระดับต่างๆ นอกจากนี้ยังมีพลเรือนชาวรัสเซียที่ได้แซงว่าแปรพักและทำงานให้กองทัพเยอรมันหรือแม้แต่หญิงขายบริการที่ได้ช่วยกันคอยสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้แก่กองทัพโซเวียตรวมไปถึงการสอบปากคำเฉลยศึกฝ่ายเยอรมันโดยเฉพาะเฉลยศึกระดับนายทหารที่ถูกจับกุมตัวไว้ได้และด้วยข่าวกรองที่ได้ต่างๆเหล่านี้จึงได้ทำให้ฝ่ายโซเวียตล่วงรู้ถึงแผนการเข้าตีของเยอรมันรวมไปถึงเป้าหมายและทิศทางในการทำศึกสงครามครั้งนี้อีกด้วยและแน่นอนว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง อันดับหนึ่ง กำลังพลและการสูญเสียทั้งหมด แม้ว่ายุทธการที่คูสจะได้รับการขนานนามว่าเป็นสงครามยานเกราะที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามกำลังพลของทั้งฝ่ายเยอรมันและโซเวียตที่ได้ส่งเข้าสู่สงครามในครั้งนี้ก็มีจำนวนที่มากมายมหาศาลไม่แพ้กันโดยทางฝ่ายเยอรมันได้ส่งทหาร เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าร้อย นายรถถัง สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คันปืนใหญ่และปืนครก เก้าพันเก้าร้อยหกสิบหก กระบอกและอากาศยาน สองพันหนึ่งร้อยสิบ ลำในขณะที่ฝ่ายโซเวียตได้ส่งทหาร หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบเอ็ด นายรถถัง ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คันปืนใหญ่และปืนครก สองหมื่นห้าพันสิบสาม กระบอกและอากาศยาน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ลำ อย่างไรก็ตามเมื่อขึ้นชื่อว่าสงครามย่อมต้องเกิดการสูญเสียซึ่งแบ่งออกเป็นสองเหตุการณ์ใหญ่ๆได้แก่ในปฏิบัติการซิตาเดลซึ่งทางฝ่ายเยอรมันสูญเสียทหาร ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นายรถถัง สามร้อยยี่สิบสาม คันอากาศยาน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลำและปืนใหญ่ ห้าร้อย กระบอกในขณะที่ฝ่ายโซเวียตสูญเสียทหาร หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด นายรถถัง หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คันอากาศยาน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ลำและปืนใหญ่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า กระบอก นอกจากนี้ยังมีการสูญเสียในยุทธการที่คูสซึ่งทางฝ่ายเยอรมันสูญเสียทหาร สองแสนสามพัน นายรถถัง เจ็ดร้อยยี่สิบ คันอากาศยาน หกร้อยแปดสิบเอ็ด ลำและปืนใหญ่ที่ไม่ทราบจำนวนในขณะที่ฝ่ายโซเวียตสูญเสียทหาร แปดแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยสาม นายรถถัง หกพันหกสิบสี่ คันอากาศยาน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ลำและปืนใหญ่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ กระบอก